รู้ทันความล้ำลึกของซาตาน รู้เขา รู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง ถ้าเราจะชนะซาตานเราต้องรู้ทันความล้ำลึกของซาตาน พี่น้องที่รักในวิวรณ์บทที่2ข้อ24เนี่ยบอกเราให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการรู้ถึงความล้ำลึกของซาตานเนี่ยจะนำมาซึ่งการรับใช้ที่มากขึ้น วันนี้เราจะเรียนกันในวิวรณ์บทที่2ข้อ24และ1โครินธ์บทที่2ข้อ10ถึงข้อ11เราอยู่ในช่วงของการครอบครองด้วยการเข้าใจ แท็กติกของมันพี่น้องที่รักถ้าเราจะครอบครองเป็นกษัตริย์เป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ในการครอบครองโลกนี้ทำลายการงานของมันทำให้น้ำพระทัยพระเจ้าสำเร็จ เราต้องเข้าใจแท็กติกของมันดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย พี่น้องที่รักครับในวิวรณ์บทที่2ข้อ24เนี่ย พระคัมภีร์บอกว่าสำหรับพวกเจ้า ที่เหลืออยู่ในเมืองทิยาทิราที่ไม่ถือคำสอนนี้ มาดูในบริบทคือคำสอนของเยเซเบล และไม่รู้จักสิ่งที่เขาเรียกว่าความล้ำลึกของซาตาน เราขอบอกว่าเราจะไม่มอบภาระอื่นแก่พวกเจ้าพี่น้องที่รักในตอนนี้เราในที่นี้คือพระเยซูคริสต์ครับผมบอกว่าถ้าใครก็ตามที่อยู่ที่เมืองทิยาทิรานั้นไม่ถือคำสอนนี้ก็คือไม่ถือคำสอนเท็จซึ่งถือว่าผ่านครึ่งหนึ่งโอเคบอกว่าและไม่รู้จักสิ่งที่เขาเรียกว่าความล้ำลึกของซาตาน คือไม่ถือคำสอนเท็จ แต่ไม่รู้จักความล้ำลึกของซาตานพระเยซูบอกว่า เราจะไม่มอบภาระอื่นแก่พวกเจ้าพี่น้องเห็นยัง ก็คือดูเหมือนกับว่ากุญแจที่สำคัญของการที่เราจะได้รับภาระหน้าที่มอบหมายมากขึ้นจากพระเยซูคริสต์คือการรู้ถึงความล้ำลึกของซาตาน ฉะนั้นเราจะมาดูกันว่าอะไรอีกความล้ำลึกของซาตานเนี่ยมันคืออะไรโอเคดูนะครับใน1โครินธ์บทที่2ข้อที่10เนี่ยบอกอย่างนี้บอกว่า พระเจ้าได้ทรงสำแดงสิ่งเหล่านี้ซึ่งในบริบทก็คือพระปัญญาในข้อ7ข้อ8บอกว่ากับพวกเรา ซึ่งหมายถึงเปาโลด้วยรวมทั้งพวกคริสเตียนทางพระวิญญาณ โอเคพูดง่ายๆคือทางพระวิญญาณเนี่ย โอเคพระเจ้าได้ทรงสำแดงพระปัญญากับเราแล้วบอกว่าเพราะพระวิญญาณเห็นนะอย่างรู้ทุกสิ่ง แม้เป็นความล้ำลึกของพระเจ้าพี่น้องเห็นยัง ก็คือ พระวิญญาณเนี่ยสำแดงกับเราสำแดงพระปัญญาของพระเจ้ากับเราโอเคเพราะพระวิญญาณเนี่ยอย่างรู้ทุกสิ่งแม้เป็นความล้ำลึกของพระเจ้าฉะนั้นเราจะมาดูว่าความล้ำลึกตรงนี้ในภาษากรีกเป็นคำเดียวกันเลยครับความล้ำลึกของซาตานกับความล้ำลึกของพระเจ้ารากศัพท์เป็นอันเดียวกันฉะนั้นเราจะมาดูกันในบริบทเพื่อจะรู้ว่าจริงๆความล้ำลึกแปลว่าอะไรในข้อถัดมาข้อ11บอกว่าอันความคิดของมนุษย์นั้นโอเคจริงๆบอกว่าไม่มีผู้ใดรู้ได้ยกเว้นวิญญาณของมนุษย์คนนั้นแล้วบอกว่าพระดำริของพระเจ้าก็เช่นกันไม่มีใครรู้ยกเว้นพระวิญญาณของพระเจ้าพูดง่ายๆคือ พระคัมภีร์ตอนนี้ให้หลักเกณฑ์ที่สำคัญก็คือว่าวิญญาณโอเคจะรู้ความคิดครับเช่นวิญญาณของมนุษย์เนี่ยรู้ความคิดของมนุษย์ฉะนั้นเช่นเดียวกันพระวิญญาณของพระเจ้าก็รู้โอเคพระวิญญาณของพระเจ้ารู้ความคิดของพระเจ้า แต่จิตสิ่งที่เราต้องการเน้นคือ พระคัมภีร์ในข้อ11อธิบายให้เราเห็นถึงว่าความล้ำลึกแปลว่าอะไรซึ่งในที่สุดความล้ำลึกเนี่ยก็คือเรื่องของความคิดครับพี่น้องเห็นยังฉะนั้นโอเคเมื่อเรามองย้อนกลับไปในวิวรณ์บทที่2ข้อ24เมื่อพระเยซูพูดถึงความล้ำลึกของซาตานเนี่ยพงหมายถึงความคิดของมันครับ และความคิดของมารมันมีอะไรมันเป็นพ่อของการมุสาเป็นอุบายเป็นบิดาของคอลเซ็นเตอร์ก็คือเรื่องอุบายเรื่องความคิดของมัน พี่น้องเห็นยังแล้วถ้าพี่น้องดูดีๆเนี่ย พี่น้องเห็นการเชื่อมโยงอย่างที่ผมบอกนะตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจแท็กติกหรือความคิดของมารอุบายของมารเนี่ยก็คือพี่น้องเห็นยังว่าไอ้ความคิดที่อยู่ในวิวรณ์บทที่2ข้อ24เนี่ย มันเกี่ยวข้องกับบริบทของคำสอนเท็จ พี่น้องเห็นยังซึ่งเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เรารู้ว่าคำสอนเท็จต่างๆรวมทั้ง พระกิตติคุณอื่นรวมทั้งการที่พยายามหลอกให้คริสเตียนโอเคกลับไปที่ธรรมบัญญัติซึ่งจริงๆแล้วธรรมบัญญัติถูกตรึงไว้ที่กางเขน กลับไปที่นั่นเพื่อในที่สุดแล้วจะกลับไปรับคำสาปแช่งทั้งหมดในสิ่งเหล่านี้มาจากมาร โอเคเพราะว่ามันอย่างที่บอกนี่คือความล้ำลึกความล้ำลึกของมันคือความคิดคืออุบายของมันพรุ่งนี้มาฟังต่อนะผมจะบอกลึกมากกว่านี้อีกแต่ว่าพี่น้องเห็นไหมว่า วันนี้เราได้เรียนรู้กันมาอย่างน้อย3ตอนโคโลสีบทที่2อย่างที่แถวข้างบนน่ะว่า ธรรมบัญญัติเป็นเครื่องมือของพระเจ้าโคโลสีบทที่2ข้อ14ถึง15กาลาเทียบทที่4ข้อ9ถึงข้อ10 2โครินธ์นั่นแหละโอเควันนี้ผมจะไม่อธิบายเพิ่มแต่ว่า อีกหน่อยผมจะเริ่มเอาลิงก์มาแปะนะ คำสอนมาตรฐานอย่างเช่น ความล้ำลึกของมารก็คือการที่มันบิดเบือนวัตถุประสงค์ผมจะเอามาแปะอยู่นาทีที่เท่าไหร่เท่าไหร่จะได้ไม่ต้องพูดซ้ำโอเคสิ่งไหนก็ตามที่เป็นมาตรฐานผมจะเอามาแปะให้แล้วบอกว่าอยู่ในช่วงนาทีไหนแล้วถ้ามันจำเป็นมากอาจจะทำถึงขนาดตัดออกมาเลยเป็นช่วงนั้นแล้วอัพขึ้นไปใหม่โอเคฉะนั้นพี่น้องจะเข้าใจเรื่องนี้ ฉะนั้นพี่น้องที่รักครับถ้าคุณอยากมีชัยชนะโอเคเหนือมารซาตานเนี่ยจริงๆแล้วเราชนะในพระเยซูคริสต์ให้อย่างที่ผมบอกอะมารซาตานเรามีฤทธิ์เหนือมันอยู่แล้วเพราะว่าเรามีพระวิญญาณพระวิญญาณคือฤทธิ์อำนาจแล้วก็สิทธิอำนาจทั้งหมดก็อยู่ที่พระเยซูคริสต์ โอเคเมื่อพงเป็นขึ้นจากความตายในการพูดพระมหาบัญชาพงบอกอยู่แล้วว่าสิทธิอำนาจทั้งหมดอยู่กับพระองค์นั่นหมายถึงว่ามารไม่มีเลยพี่น้องเห็นยังอย่างเดียวอาวุธอย่างเดียวที่มันมีจริงๆตอนนี้ก็คือไอ้ความล้ำลึกหรือความคิดไอ้ การโกหกอุบายของมันนี่แหละ โอเคที่เราจะเป็นต้องรู้ครับแล้วพระเยซูคริสต์บอกว่าใครก็ตามเนี่ยโอเคไม่เพียงแต่ไม่เชื่อในคำสอนเท็จนะแต่ว่ารู้สิ่งที่เรียกว่าความล้ำลึกของซาตานหรืออุบายของมันเนี่ยจะได้รับมอบภาระอื่น ฉะนั้นผมบอกเลยพี่น้องที่รัก <laughs> ผมจะไม่ยอมรู้สิ่งนี้แน่ตอนนี้ผมรู้แล้วผมสอนพี่น้อง โอเคพี่น้องเริ่มเข้าใจความล้ำลึกของซาตานแล้วว่ามันจะบิดเบือนวัตถุประสงค์ พระเจ้าจะมอบหมายงานหน้าที่ให้พี่น้องมากขึ้นในนามพระเยซูคริสต์แต่ตรงนี้ผมอยากจะสอนบางอย่างพี่น้องเห็นยังว่าตามพระคัมภีร์1โครินธ์เนี่ยพูดถึงเรื่องนี้สำคัญมากก็คือ พระวิญญาณของพระเจ้ารู้ความคิดของพระเจ้า และข้อ10ก็พูดชัดเลย ว่าพระวิญญาณของเนี่ยเป็นคนสำแดง เห็นยังสำแดงพระปัญญาซึ่งในบริบทก็คือความคิดของพระเจ้ากับเรา พี่น้องเห็นยังครับ เพราะว่าพระวิญญาณอย่างรู้ทุกสิ่งไงแม้เป็นความล้ำลึกของพระเจ้าที่ผมบอกและพี่น้องที่รักพี่น้องรู้แล้วว่าพี่น้องเนี่ยมีพระวิญญาณของพระเจ้าร่างกายเราเป็นพระวิหารของพระองค์ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้ซึ่งอธิษฐานเพื่อผมเพื่อจะได้รับการเปิดเผยสำแดงมากขึ้นคือต้องเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันกับพระวิญญาณครับ เราไม่จำเป็นต้องไปรับการฟื้นฟูที่โน่นที่นี่โอเคซึ่งบ่งบอกว่าจะต้องรับจากที่อื่นให้ผมบอกนะนั่นเป็นโมเดลของพันธสัญญาเดิมนั่นเป็นการผสม เราได้รับพระวิญญาณของพระเจ้าแล้วทุกอย่างที่จำเป็นอยู่ในเรา โอเคนี่เป็นสาเหตุที่ เปาโลบอกว่าเขาเนี่ยอธิษฐานเพื่อพี่น้องเอเฟซัสจะรู้ว่าตัวเองเป็นใครมีอะไรทำอะไรได้ กุญแจไม่ได้รับจากที่อื่นกุญแจคือเราได้รับพระวิญญาณแล้วอย่างไม่จำกัด ทีตัสบทที่3ข้อ6มั้งบอกโอเคฉะนั้นเราจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะ ทำงานจากสิ่งนี้ซึ่ง คร่าวๆนะเอเฟซัสบทที่5ข้อ18บอกว่าและอย่าเมาเหล้าองุ่นซึ่งจะทำให้เสียคนแต่จงประกอบด้วยพระวิญญาณดีป่ะเราเองเป็นคนทำให้ตัวเองประกอบด้วยพระวิญญาณหรือเต็มล้นด้วยพระวิญญาณจงแปลว่าเราเป็นคนทำเห็นยังรวมทั้งรูปแบบไวยากรณ์เนี่ยมันเป็น ในกรีกก็คือเป็นคำต่อเนื่องแปลว่าอะไรแปลว่าเราเองเป็นคนเลือก ที่จะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณแล้วเต็มเมื่อไหร่ก็ได้อย่างไรเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้พระเจ้าไม่ได้เป็นคนเลือกเราเป็นคนเลือกเพราะอะไร เพราะว่าในพันธสัญญาใหม่เรามีพระวิญญาณของพระเจ้าไง และมีพระวิญญาณอยู่แล้วเต็มล้นอยู่ในวิญญาณของเราพี่น้องเห็นยังฉะนั้นศักยภาพที่จะรู้ถึงความล้ำลึก ศักยภาพที่จะรู้ถึงพระปัญญาของพระเจ้าซึ่งแน่นอนถ้าคุณรู้ถึงพระปัญญาของพระเจ้าเนี่ยคุณก็จะรู้ถึงความล้ำลึก ของมารเพราะว่าพระเจ้ารู้ทุกอย่าง พี่น้องเข้าใจความจริงข้อนี้ไหมที่ผมรู้ถึงความล้ำลึกของมารอุบายของมันไม่เคยไปศึกษาอะไรเรื่องนั้นเลยแค่อ่านพระคัมภีร์เฉยๆศึกษาพระคัมภีร์ฟังพระเจ้าพูดภาษาแปลกโอเคอีกเรื่องนึง พระเยซูเนี่ยพูดว่าในยอห์นบทที่6ข้อ63ผมบอกว่าคำพูดของพระองค์เป็นวิญญาณและชีวิตพี่น้องเห็นยัง พระคำของพระเจ้าเนี่ยเป็นวิญญาณ ฉะนั้นวิธีที่เราทำให้ตัวเองโอเคเต็มไปด้วยสติปัญญาของพระเจ้าเนี่ยคืออันแรกก็คือคุณต้องพูดภาษาแปลกอันที่สองอ่ะคุณต้องอ่านพระคัมภีร์ โอเคการพระคัมภีร์นั่นแหละคือพระวิญญาณของพระเจ้าพระเยซูบอกเองฉะนั้นตรงเข้าใจเรื่องนี้นะ อย่าลืมโอเคทำให้ตัวเองเต็มล้นไปด้วย พระวิญญาณของพระเจ้าพูดภาษาแปลกอ่านพระคำของพระเจ้าเชื่อฟังโดยเพราะโอเคให้ผมวางกรอบอย่างชัดๆอ่านพระคัมภีร์ใหม่เป็นหลัก ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณจะอ่านพระคัมภีร์เดิมเนี่ยคุณจะต้องรู้ว่าอ่านด้วยจุดประสงค์อย่างเดียวเดี๋ยวในที่สุดจะแปะลิงก์ด้วยอ่านด้วยจุดประสงค์อย่างเดียวก็คือ พระคัมภีร์ตอนนั้นๆธรรมบัญญัตินั้นๆชี้ไปถึงพระเยซูคริสต์ยังไงอย่าไปสอนอย่าไปอ่านเรื่องจงอย่านั่นเป็นการทำผิดนั่นเป็นการอ่านผิดวัตถุประสงค์และเป็นการล่วงประเวณีไปฝ่ายวิญญาณทำให้ไม่เกิดผลเข้าใจตรงกันนะโอเคฉะนั้นสรุปเลยเราจะครอบครอง แบบกษัตริย์ก็คือการเข้าใจแท็กติกของมารฉะนั้นการเข้าใจแท็กติกหรือความคิดของมารจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชัยชนะรวมทั้งการไม่ถูกหลอกและการได้รับมอบหมายหน้าที่มอบภาระมากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าถ้าไม่เข้าใจอ่ะพระเจ้ามอบภาระให้ก็เป็นเครื่องมือของมันแหละ ยิ่งมีภาระมากก็ยิ่งเป็นเครื่องมือของมันมากต้องเข้าใจความคิดของมันก่อนแล้ววันนี้พี่น้องเข้าใจแล้วว่า โอเคมันจะบิดเบือนวัตถุประสงค์ของสิ่งที่พระเจ้าใช้แล้วก็ผมบอกแล้วว่าพระวิญญาณเป็นคนที่เปิดเผยความคิดของพระเจ้าแก่เราเรามีพระวิญญาณแต่ว่าพระวิญญาณเต็มล้นอยู่ในวิญญาณของเราวิธีก็คือทำให้พระวิญญาณซ่านออกมาจากวิญญาณเราก็คือพูดภาษาแปลกรวมทั้งอ่านพระคำของพระเจ้าโดยเฉพาะพันธสัญญาใหม่ให้ผมได้ยินและพูดว่าเอาละพี่น้องที่รักครับ พรุ่งนี้มาฟังต่อผมจะเปิดโปงมันต่อโอเคเราจะยังอยู่แต่จะชัดเจนขึ้นเรื่องเกี่ยวกับแท็กติกของมารว่ามันอยู่เบื้องหลังฉะนั้นพี่น้องเห็นยังให้ผมย้ำอีกสัก 1-2 นาที อย่ามองพี่น้องคริสเตียนด้วยกันเป็นศัตรูคนที่เป็นศัตรูจริงๆคือพวกมารและวิญญาณชั่ว รวมทั้งการที่มันกำลังใช้ธรรมบัญญัติหลอกพี่น้องคริสเตียนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาจากมารเวลาที่เขาไม่เข้าใจ ต่อต้านอะไรเราให้อดทนพี่น้องกันอดทนอธิษฐานสำแดงพระคุณของพระเจ้าโอเคเอาล่ะ ให้เราดูมุมทางซ้ายครับ Love Thailand 111แปลว่ารักประเทศไทย111ก็คือภายใน3ปีจะถึงปี2028จะครบรอบ200ปีที่โปรเตสแตนต์โอเคเข้ามาในประเทศไทย สิ่งที่เราตั้งใจก็คือว่าจะมีคริสเตียน1ล้านคนเราเป็นคริสเตียน ประมาณ 5-6 แสนฟังนะเมื่อผมพูดคำว่าคริสเตียนผมหมายถึงพระคริสต์องค์น้อยๆคนที่รู้จักพระเยซูจริงๆ โอเคแต่เป้าหมายก็คือว่าเราตั้งใจจะมี100แต่ผมบอกนะ ถ้าเราจะกลับใจใช้ธรรมบัญญัติอย่างถูกต้องเลิกเล่นชู้ประเทศไทยจะเกิดผล และเราจะเห็นโอเคเห็นประเทศไทยเป็นของพระเจ้าในรุ่งเราหมายถึงรู้จักพระเจ้าจริงๆและจะเต็มไปด้วยหมายสำคัญการอัศจรรย์รวมทั้งผมบอกเลยเผยชนะเลยว่าในที่สุดแล้วประเทศไทยนี่แหละจะเป็นประเทศแนวหน้าในการส่งมิชชันนารี โอเคแล้วพอพี่น้องฟังอยู่ในที่สุดแล้ว สิ่งที่เรียกว่าการปฏิรูปทางความเชื่อจะเกิดขึ้นและผมกล้าบอกว่าประเทศแรกๆอาจจะเป็นประเทศแรกนะคือประเทศไทยครับ ผู้ที่พระบุตรทำให้เป็นไทยคนนั้นเป็นไทยจริงๆหลังจากนั้นมันจะแพร่ไปทั่วเลยอย่างเช่นตอนนี้เมื่อพี่น้องได้ยินคำสอนเนี่ย 6:30 โอเคเพลงออกไปแล้วโอเคเพลงชุดเจ้าสาวกลับใจ ฮะเพลงใหม่สุดเท่มากโอเคเจ้าสาว Casanovy กับเจ้าบ่าวแสนดี ซึ่งในที่นี้นางเอกเนี่ยจะเป็นคนผิวสีด้วยให้ผมบอกอะ โคตรเท่ครับโอเคใส่ชุดหนังสีขาว ขี่ดูคติสีแดงว้าวโอเคก่อนที่เธอจะกลับใจนะ ในที่สุดแล้วเธอกลับใจถามว่าทำไมที่ผ่านมาเราต้องมีนางเอกต้องเยอะแยะทั้งแอฟริกันทั้งฝรั่งเมื่อวานนี้โอเครวมทั้งมี ญี่ปุ่น อ๋อยังไม่มีญี่ปุ่นมีเกาหลีมีจีนอีกหน่อยก็จะต้องมีญี่ปุ่นครับแล้วผมบอกนะโปรเจกต์ที่น่าสนใจจะมีทั้งญี่ปุ่นแล้วก็จะมีเอสกิโมโดยเฉพาะโปรเจกต์ของเอสกิโมเนี่ย โอเคในที่สุดแล้วคุณอาจจะได้ยินมากกว่าเพลงนมัสการคุณอาจจะได้นมัสการมากกว่านั้นจริงๆแล้วมันจะชื่อเจ้าสาวเย็นชา โอเค เจ้าสาวเย็นชากับ เจ้าบ่าวไมโครเวฟโอเคเจ้าสาวเย็นชาเนี่ยเธอเป็นเอสกิโมเลยครับใจเย็นชามาก แต่เจ้าบ่าวเนี่ยอบอุ่นสุดๆแล้วก็รักโอเคให้ผมบอกเธอว่าให้ผมบอกพวกเราว่า ในที่สุดพวกเราอาจจะได้อ่านนิยายนะ รวมทั้งถ้าพระเจ้าเมตตามันน่าจะออกมาเป็นซีรีส์ในที่สุด อธิษฐานว่าจะมีคนเจอมาซื้อบทหรือว่าในที่สุดแล้วพวกเราเนี่ยที่มีภาระใจเอาไปทำ หลังๆ AI มันเก่งมากนะแต่ผมไม่มีเวลาผมทำคนเดียวไม่ไหวถ้าพี่น้องมีลูกหลานที่รู้เรื่องนี้มาเอาโปรเจกต์นี้ไปเริ่มต้นผมบอกนะละครเรื่องนี้ดังแน่นอน ถ้าใครเอาไปทำนะคุณจะทำเงินเลยผมบอก แล้วมันจะเป็น2ระดับก็คือคนที่ดูไม่รู้มันจะเหมือนกับเป็นดราม่าธรรมดาแต่คนที่ดูรู้จะรู้ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พระคุณ เรื่องเกี่ยวกับธรรมบัญญัติเรื่องเกี่ยวกับความรักของพระเจ้าผมอยากให้พี่น้องฟังนะครับอธิษฐานตัวผมต่อไป ตอนนี้การเปิดเผยสำแดงวิ่งมาที่ผมเรื่อยๆผมได้รับความเข้าใจใหม่ๆเพื่อในที่สุดแล้วจะสอนได้อย่างชัดเจนมากขึ้นรวมทั้ง พระเจ้าจะต้องทำทั่วโลกโอเคอย่างเช่นชุดเจ้าสาวกลับใจอาจจะมีถึงผมไม่แน่ใจ12หรืออาจจะมีถึง15คือมันควรจะครอบคลุมเจ้าสาวทั้งหมดฟังนะเมื่อผมพูดว่าผมไม่ได้หมายถึงมีเจ้าสาวหลายคนเจ้าสาวเนี่ยมีคนเดียวโอเคเป็นภาพของคริสตจักรทั้งหมดแต่ว่าผมกำลังบอกว่าการรีฟอร์มหรือการปฏิรูปจะต้องเกิดขึ้นทุกที่ทั่วโลกเกิดขึ้นมากลับใจโยนการใช้ธรรมบัญญัติผิดทิ้งไปเลิกการเล่นชู้เลยให้สุดผมบอกเลยหมายสำคัญการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นเราจะเห็นเหมือนสมัยกิจการเลยใช่ผมกำลังบอกว่าที่หมายสำคัญและการอัศจรรย์หายไปไม่ใช่อะไรเลยไม่ใช่พระเจ้าเลิกทำอะไรทั้งนั้นแต่เพราะว่ามารได้เข้ามาแล้วมันได้ผสม พันธสัญญาใหม่กับพันธสัญญาเดิมแล้วพันธสัญญาเดิมมันไม่มีชีวิต พันธสัญญาเดิมไม่มีฤทธิ์อำนาจฤทธิ์อำนาจอยู่ในพันธสัญญาใหม่อยู่ในข่าวประเสริฐแต่มันได้เข้ามาแล้วก็บิดเบือนแล้วมันทำให้เราไม่เกิดผลอย่างที่เห็นพี่น้องเข้าใจและอย่างที่ผมบอกใครก็ตามที่บอกว่าตอนนี้หมายสำคัญทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วพระเยซูใกล้เสด็จกลับมาบอกเขาเลยว่าไม่มีทางเลขาผมเป็นเลขาพระเจ้าผมบอกเลยไม่มีทาง เพราะว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาในเจ้าสาวที่เตรียมตัวแล้วเจ้าสาวที่กำลังล่วงประเวณีไม่เหมือนเจ้าสาวที่เตรียมตัว แล้วถ้าพี่น้องไปดูข้อที่ถัดมาพี่น้องจะรู้เลยว่าเจ้าสาวที่เตรียมตัวเนี่ยในที่สุดแล้วเขาจะแต่ง ผ้าป่านเนื้อละเอียดซึ่งก็คือความชอบธรรม โอเคบางคนที่ไม่เข้าใจก็ไปบิดเบือนเนี่ยแปลไม่ถูกอีกว่าความชอบธรรมของธรรมิกชนไม่ครับไม่ใช่ความประพฤติของธรรมิกชนเป็นความชอบธรรมที่เกิดขึ้นของพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ที่มอบให้กับเราอันนี้ต่างหากที่เป็นความเตรียมพร้อมพูดง่ายๆผมกำลังบอกว่าที่ไม่เตรียมพร้อมเนี่ยไม่ใช่เพราะว่า ปล่อยตัวไปตามเนื้อหนังนะแต่เป็นเพราะว่าพยายามใช้เนื้อหนังดำเนินชีวิตไหนๆก็พูดแล้วผมพูดเลย พี่น้องจำเป็นต้องเข้าใจว่าเมื่อพระคัมภีร์พูดถึงคำว่าเนื้อหนังเนี่ยมันหมายถึง2อย่าง อันแรกมันเป็นเนื้อหนังแบบลูกคนเล็กก็คือปล่อยตัวตามเนื้อหนังทำบาปไอ้พวกที่เคร่งกฎเนี่ยมันมักจะเห็นเรื่องนี้เรื่องเดียวแต่มันมีความหมายที่สอง โอเคความหมายที่สองเนี่ยเป็นเหมือนบุตรคนโตก็คือพยายามใช้เนื้อหนังความสามารถของตัวเอง ควบคุมดำเนินชีวิตซึ่งจริงๆไม่มีทางทำได้ตามโรมบทที่7พี่น้องเห็นยังคุณพูดง่ายๆคือความหมายของคำว่าเนื้อหนังจริงๆมี2อย่างคือปล่อยตัวตามเนื้อหนังแบบลูกคนเล็ก ทำบาปมองเห็นชัดเจนโอเคกับ2ครับเนื้อหนังคือใช้ตัวเองพยายามที่จะควบคุมต่างๆแข่งกฎ อันนี้แหละเป็นลูกคนโตและจริงๆแล้วถ้าพี่น้องเห็นพี่น้องจะรู้ว่า ไอ้คนเหล่านี้ที่พระเยซูด่าชัดเพราะว่าคนแรกอ่ะมันรู้มันสำนึกมันกลับใจแต่คนประเภทที่2ที่ใช้เนื้อหนังดำเนินชีวิตควบคุมพยายามดำเนินตามกฎเนี่ยมองไม่เห็นและชอบตัดสินคนอื่นอันนั้นพี่น้องเห็นยัง เข้าใจความจริงข้อนี้ว่าในที่สุดแล้วคริสตจักรจะต้องเลิกเนื้อหนังทั้งสองอย่างทั้งการปล่อยตัวตามเนื้อหนังหรือการพยายาม <laughs> กลับไปที่เนื้อหนังจำได้เปาโลบอกว่าเริ่มต้นด้วยวิญญาณหมายถึงว่า เชื่อพระเจ้าอย่างง่ายๆแล้วกลับไปที่ธรรมบัญญัติคือกลับไปที่เนื้อหนังพี่น้องเห็นยังทั้งสองอย่างเป็นเนื้อหนังจงกลับใจอย่าเป็นแบบนั้นในนามพระเยซูคริสต์แล้วก็อย่าลืมว่า1ที่2ก็คือ มีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ 10,000 คนอธิษฐานด้วยโอเคที่พวกเขาจะเป็นคนที่สร้างสาวกไม่ใช่สอนไม่ใช่ทำแทนเราไม่ใช่ทำแทนเราไม่ใช่แฟนแทนไม่ได้ และหนึ่งสุดท้ายก็คือมีคริสตจักร 10,000 แห่งพูดง่ายๆคือ ศิษยาภิบาลอาจารย์1คนดูแล1คริสตจักรมีสมาชิกประมาณ100นี่คืออย่างช้าที่สุดนะเราจะมีคริสเตียน1ล้านคนภายในปี 2028 แต่ผมบอกและผมเผยจะนะถ้าเราจะกลับใจโยนการเล่นชู้ออกไป ใช้ธรรมบัญญัติอย่างถูกต้องใช้ชี้ไปถึงพระเยซูคริสต์ผมบอกเลยประเทศไทยเนี่ยจะพุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บและอยู่ดีๆมันจะพลิกเลยคนจะบอกว่าทำไมประเทศไทยอยู่ดีๆกลายเป็นประเทศที่มีคริสเตียนจำนวนมากที่สุดในจำนวนเปอร์เซ็นต์ผมบอกถึงนี้แต่พี่น้องต้องเริ่มต้นอธิษฐานเริ่มต้นที่จะโอเครวมทั้งเนี่ยผมได้รวม playlist ไว้ด้วยกันแล้ว เจ้าสาวกลับใจอ่ะพี่น้องสามารถเปิดวนยาวๆ และอธิษฐานและนมัสการพระเจ้าแล้วก็เป็นตัวแทนถ้าพระวิญญาณของพระเจ้านำให้กลับใจเป็นตัวแทนของคริสตจักรนำกลับใจอธิษฐานวิงวอน โอเคให้ผมบอกเพลงเหล่านี้ไม่ใช่แค่เพลง มันเป็นการป่าวประกาศเชิงเผยพระวจนะ โอเคเหมือนกับตอนที่ดาวิดก่อนที่จะไปฆ่ากอลิอาทบอกเลยว่าข้าพเจ้าจะฆ่าท่านจะตัดหัวให้นกกิน เพลงเหล่านี้เป็นการป่าวประกาศรวมทั้งการที่ต้องทำนางเอกโอเคเป็นชนชาติต่างๆเป็นการป่าวประกาศว่าการปฏิรูปจะเกิดขึ้นกับทุกชนชาติในโลกเจ้าสาวจะลุกขึ้นมาและบริสุทธิ์ โอเคลุกขึ้นมาบริสุทธิ์ไม่ใช่โดยความชอบธรรมตัวเองนะโดยความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์โยนธรรมบัญญัติทิ้งไปดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง สั้นๆและดำเนินด้วยกฎใหม่ซึ่งเป็นกฎในพันธสัญญาใหม่คือกฎจากพระวิญญาณไว้ว่างๆเราจะคุยเรื่องนี้กันอย่างชัดเจนขึ้นในนามพระเยซูคริสต์เอาละพี่น้องที่รักครับพี่น้องสามารถที่จะเสนอแต่งเพลงส่งคำพยานขอบคุณพระเจ้าหัวข้ออธิษฐานส่งมา รวมทั้งคนป่วยเขียนลงไป พี่น้องเมื่อเจอคนป่วยปุ๊บให้สั่ง ผมมีสิ่งที่ต้องสอนมากค่อยๆสอนไปแล้วกันโอเคแต่ว่าสั่งเป็นตัวแทนของพระเจ้าดำเนินชีวิตแบบบุตรของพระเจ้า พี่น้องที่รักครับ อย่าลืมนะนั่นคือ1 3ตัวมันหรือ1 1ที่4ขอบัตรหนึ่ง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 พี่น้องครับถ้าได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่งถ้าพี่น้องได้รับพรนะสแกน QR code หรือว่าส่งมาทางพร้อมเพย์น่ะ0873855102โอนเงินมาครับโอเคถามว่าทำไมต้องโอนมาเพราะพี่บอกไงบอกว่าให้แบ่งผู้ที่รับคำสอนให้แบ่งสิ่งที่ดีทุกอย่างให้กับผู้ที่สอนตนเพราะอะไร ผมต้องการให้คุณได้รับพรขอพระเจ้าใส่ศูนย์ลงไปข้างล่างเยอะๆแล้วโยนกลับไปที่คุณ พี่น้องเข้าใจไหมถ้าคุณไม่ให้อะไรเลยศูนย์เนี่ยเวลาที่พระเจ้าทวีคูณ ไม่ว่ากี่เท่าของศูนย์มันคือศูนย์ฉะนั้นคุณให้เลขที่น้อยที่สุดที่มากกว่าศูนย์คือให้มาหนึ่งซึ่งเป็นสัญลักษณ์ยืนยันว่าให้พระเจ้าเป็นหนึ่งเต็ม10ไม่หักคุณตามพระองค์ผมอวยพรคุณในฐานะคนของพระเจ้าลูกของพระเจ้าว่าในที่สุดแล้วสิ่งที่คุณถวายมาจะกลับไปที่คุณ100เท่าพันทวีจะเต็มไปด้วยการปลดหนี้จะเต็มไปด้วยการอัศจรรย์ให้ผมได้ยินเราพูดว่าฉะนั้นอย่าลืมโอเคถ้าได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วก็ 6:30 เวลาที่เพลงนมัสการออกมาไปดักฟังไปดักนมัสการพระเจ้ากดไลค์กดแชร์กดกระจายไปตอนทุ่มหนึ่งก็เหมือนกันให้เรากลับมาติดพระคำของพระเจ้าโอเคเมื่อพระคำของพระเจ้าป่าวประกาศอย่างถูกต้องคุณจะพุ่งพล่านมันจะเป็นไปเหมือนกับตอนที่พระเยซูป่าวประกาศพระคำแล้วคนเหล่านั้นบอกใจเราเร่าร้อนนั่นนี่เป็นสิ่งที่คุณเกิดขึ้นว่าคุณได้ยินพระคำอย่างถูกต้องใจคุณจะเร่าร้อนคุณจะเข้าใจ ฉะนั้น1 ทุ่มมาดักฟังแล้วเห็นใครกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ไปโอเคแล้วก็อย่าลืมเวลาที่คุณโอนเงินมาผมอยากให้คุณส่งสลิปไปที่ Facebook โอเคแล้วก็ไปเขียนว่าคุณตั้งใจทำอะไรที่ YouTube เพื่ออะไรเพื่อเป็นเพื่อนร่วมงานเมื่อคุณทำอย่างนั้น โอเค อัลกอริทึมมันจะทำให้คลิปไปเร็วขึ้นเพลงไปเร็วขึ้นและในที่สุดพี่น้องของเราจะกลับใจประเทศไทยจะเป็นหนึ่งในประเทศเหล่านั้นที่พระเจ้าใช้ทำให้เกิดการปฏิรูปที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วมันสำคัญมากเพราะว่าถ้าไม่มีการปฏิรูปนี้ องค์เจ้าบ่าวจะไม่มีทางกลับมาเพราะคริสตจักรไม่ได้อยู่ในสภาพเตรียมพร้อมเพราะเธอไม่ได้สวมใส่อาภรณ์ที่พระเยซูมอบให้ก็คือความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ฉะนั้นลุกขึ้นทำงานพร้อมกันโอเคมีชีวิตอยู่เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าร่วมงานกันกับผมร่วมงานกันเพื่อพระเยซูคริสต์ร่วมงานกันเพื่อคริสตจักรรักเจ้าสาวของพระองค์เหมือนกับที่เปาโลรักเหมือนกับที่พระเยซูคริสต์รัก เหมือนกับที่พระบิดารักเริ่มต้นหวงแหนเจ้าสาวอย่างถูกต้องในนามพระเยซูคริสต์เอาละพี่น้องที่รักครับ ให้เรามารับมหาสนิทพระกายของพระองค์แตกหักเพื่อเราหายดี วลีหลั่งออกโอเคเพื่อสิ่งที่ดีทุกประการ ผมป่าประกาศไปเลยนะพันธสัญญาใหม่ ความบาปได้รับการชำระตลอดไทม์ไลน์ ผลที่เกิดขึ้นจากความบาปทั้งหมดถูกทำลายในนามพระเยซูคริสต์ฉะนั้นผมป่าประกาศว่าพี่น้องเห็นสิ่งที่ดีและการอวยพรทุกประการอย่าลืมเปิดคลิปดูด้วยกันในกลุ่มเปิดด้วยกันในครอบครัว อะไรยากหยุดและทำที่สำคัญรับมหาสนิทพระเยซูบอกว่าทำอย่างนี้เป็นที่ระลึกถึงเราเชื่อฟังพระองค์ ทำมหาสนิทเป็นที่ระลึกถึงพระองค์แล้วคุณจะเต็มไปด้วยสิ่งที่ดีมารซาตานกลัวพระโลหิตและคำพยานเชื่อสิ่งนี้เอาละกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมโอเคทุกวันมาฟังนมัสการพระเจ้าด้วยกันและเป็นเพื่อนร่วมงานกัน โอเคผมเป่าประกาศว่าตั้งแต่วันนี้คุณได้รับภาระมากขึ้นเพราะคุณได้รับการเปิดเผยสำแดงและเข้าใจความล้ำลึกของซาตานเอาล่ะให้เราพูดพร้อมกันว่าชื่อของฉันขึ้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 นพูด ชาโลมพระเจ้าบังคับวู้อาเมน